สวัสดีคนดูทุกคนด้วยผมนะวันนี้อยู่กับผมแสนดีนะครับผมนะคนดูครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวรหัสตัวละครผมที่มีทั้งตัวหลักและตัวรองนะครับผมนะตัวรองนี่ก็จะมีเพชรอยู่ประมาณ สองแสน เพชรส่วนตัวหลักมีอยู่ สี่สิบสาม เพชรครับคุณผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยววันนี้เอาตัวหลักก่อนแล้วกันตัวหลักเพชรน้อยครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมครับผมว่าคลังผมมีอะไรบ้างคนดูครับเดี๋ยวไปเจอในเกม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรหัสกันก่อนเลยนะครับผมนะคนดูครับเริ่มต้นที่ตัวละครก่อนเลยนะครับอัปเดตรหัสผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับผมนะคนดูครับส่วนตัวละครผมเนี่ยก็เลเวลหกหมดทุกตัวเลยนะครับผมนะคนดูครับ skin ปืนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เอ็ม สี่ เนี่ยผมมีอยู่ สิบหก กระบอก เอ เค สิบสาม กระบอกนะครับผม เอฟ สิบสี่ สิบ กระบอก
ปากกาสิบหกฟอซ่าหกปามาสิบสามเอ็กแปดเก้า เอ เอ็น เก้าสี่สิบแล้วก็ปืนพัดมาสี่ปืนนัดห้าพลพสองนะครับผม
เอช เค เอส สิบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแชร์เลยดีกว่าคือถ้ากดอย่างเงี้ยน่าจะกดสักพักนึงอ่ะเพราะ skin ปืนผมเยอะมากอ่ะ skin ปืนโดยรวมผมมีอยู่ สี่ร้อย กระบอกครับคุณผู้ชมนะครับ โคตรจะเยอะส่วนคู่หูเนี่ยผมก็เป็นเลเวลตันหมดทุกตัวนะครับผมนะคุณดูครับเดี๋ยวดูเรื่องชุดกันก่อนดีกว่านี่ชุดของผมก็จะประมาณนี้เลยตัวผู้ชายเนี่ยจะเยอะกว่าผู้หญิงเนี่ยประมาณสองเท่าตัวนะครับผมนะคนดูครับส่วนแพ็กเกจที่ผมไม่ได้เปิดเนี่ยก็บอกเลยว่าโคตรเยอะแพทก็ไม่ได้อัพนะเพราะว่าฝนตกครับ Wi-Fi ค่อนข้างขัดข้องนิดหนึ่งนะครับผมมันเลยอัพช้าไหนๆผมก็เปิดคลังไปแล้วแต่ว่าผมอยากได้ skin ปืนคนดูครับแต่เพชรผมไม่มีตอนนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาเพชรคนดูที่แบบว่าโคตรคุ้มโคตรได้นะครับผมนะคนดูครับเดี๋ยวไปดูเลยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าต้องใช้ Android นะครับผมนะคุณผู้ชมทางบ้านขั้นตอนการไปรับสิทธิ์โค้ดเนี่ยเราก็ต้องกดเข้าไปที่อันนี้ก่อนเขาเรียกว่า Alipay นี่นี่นี่กดเข้าไปปั๊บเข้าให้แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมนะคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วแล้วก็เขาจะขึ้นมาว่าสมัครสมาชิกนะผมนะเราก็กดเข้าไปเลยเราเราก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็กดเก็บเลยนี่เห็นไหมมันจะมีคำว่าเก็บสองช่องเราก็กดเก็บมาปุ๊บอ่ะแล้วทีนี้เราก็ออกจากหน้านี้นะผมนะเรากดกลับไปหน้าแรกนะครับผมนะที่เขียนว่าเชื่อม Google Play นะผมนะแล้วก็กดเข้าไปเลยแล้วเราก็กดเข้าไปที่เชื่อมต่อ Google นะครับผมแล้วก็ทีนี้เราก็ใส่รหัสปุ๊บอ่ะแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้เราก็กดอนุญาตไปเลยกดไปเลย นี่ นะครับคุณดูครับหลังจากที่เราได้เลขโค้ดแล้วนะผมนะเราก็เข้าไปที่หน้าเกมนะครับคุณผู้ชมทีนี้เราก็กดบวกตรงเพชรนะครับผมนะเราก็เติม อ่า เราก็กดเข้ามาที่ Link to Money Wallet นะครับผมนะหลังจากนั้นให้กดอนุญาตนะครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่าแล้วทีนี้เราก็ขึ้นมาหน้านี้นะครับคนดูเห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นว่า True Money Wallet เห็นไหมแล้วก็รหัสเลขโค้ดของเรานะครับผมนะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเติมเนี่ยต้องเติมห้าสิบบาทขึ้นไปนะผมนะอย่างเช่นแบบยกตัวอย่างห้าสิบเอ็ดบาทอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมนะคนดูครับอ่ะผมกดเติมไปเลยแล้วกันทีนี้ผมก็กดเติมเรียบร้อยนะครับผม yes away แล้วกันนี่ชำระเงินสำเร็จ diamond จะเข้าบัญชีของคุณในไม่ช้าอ่าตอนนี้ diamond เข้าแล้วนะผมนะคนดูเห็นไหมสามร้อยห้าสิบสองเพชรนี่อ่านะครับผมนะคนดูครับเมื่อกี้ผมก็ได้เติมไปแล้วนะครับแต่มันสามารถใช้ได้สองสิทธิ์ต่อหนึ่งเครื่องต่อหรือว่าต่อหนึ่งคนนั่นเองนะครับผมนะคนดูว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันลดยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเงินใน TrueMoney ก่อนตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะครับผมนะคนดูอ่ะแล้วเรากลับไปหน้าเกมต่อปุ๊บทีนี้ผมกดเติมแพ็คเก้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเงินจะลดไปเท่าไหร่นะครับผมนะอ่ะกดซื้อ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งแต่ต้องย้ำก่อนนะคนดูครับเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับผมนะฮะอ่ะตอนนี้ diamond เข้าแล้วนะเมื่อกี้ผมเติมแพ็คร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูใน TrueMoney Wallet กันว่าเหลือเท่าไหร่นะครับคุณดูเห็นไหม ห้าสิบแปดบาทแต่ผมเติมไปแพ็คร้อยแสดงว่ามันลดไปห้าสิบบาทนะครับผมนะคนดูครับนี่เป็นไงโคตรคุ้มผมบอกเลยแล้วคนหนึ่งเนี่ยใช้ได้สองครั้งนะผมบอกเลยเอาง่ายๆว่าเติมสองร้อยนะครับก็เท่ากับว่าเราเสียไปแค่ร้อยเดียวเองนะครับผมนะโคตรคุ้มเดี๋ยวผมมาสุ่ม skin ปืนเลยละกัน skin ที่ผมอยากได้นะเมื่อกี้นะอ่ามีหกร้อยเพชรไม่รู้จะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่าผมคิดว่าได้ปั๊บก้อย ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย ไม่ได้อะไรเลยครับคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยวันนี้ดวงจะเกลืออ่ะไอดวงจะเกลือหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆวันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าในเมื่อผมมาจับโทรศัพท์นะครับก็เมื่อก่อนคนเขาเรียกผมว่าตำนานแสนดีซองไฟอะไรเงี้ยเมื่อก่อนผมก็เห็นเด็กกระโปรงคนหนึ่งอะเล่นตามผมเลยนะเอาจริงอะชื่ออะไรนะชื่อ กิตสเวนอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นลูกซองไฟนะครับลงแรง สี่ วี สี่ กันดีกว่านะผมนะคนดูครับจะได้รู้ไปเลยว่ามันยังเล่นอยู่ได้ไหมลูกซองไฟอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมในเกมนะครับผมนะคนดูครับตอนนี้เราเข้ามาในโหมดเรียบร้อยนะครับผมนะอ่ะ win แรกเดี๋ยวซื้อปืนพกก่อนละกันไม่ได้จับโทรศัพท์นานนะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้จับโทรศัพท์นานนะครับผมนะคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ เอาเฮ้ยแล้วจะกาโคโน่ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเราปิดไมค์คนในเกมก่อนแล้วกันนะครับเหมือนเขานั่งอยู่บนเครื่องบินนะเมื่อกี้ ไอตอนนี้น่าจะหัวหลุดแน่ถ้ามันโผล่ออกมายิงนะ ผมว่าน่าจะหัวหลุด ไม่ว่ะ มันรู้เยอะมันรู้เยอะคนดู อันนี้นี่ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นโทรศัพท์เครื่องแข่งเลยนะผมนะนี่หัวหลุดไปดิ ก็มาเลยครับผม
First blood.
ไม่ได้กลัวอยู่แล้วเอาจริงปะ แรงซีซีนี่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเทพ
Double kill.
อืม damage แดงเถือกอ่ะผมบอกเลยไม่อยากคุยผมจะได้ลูกซองหรือเปล่าวะ win สอง อ่ามีเงินพันเก้าลูกซองมาพอดีเลยว่าซื้อก่อนเลยลูกซอง ice wall หนึ่งลูกนี่ซองไฟเป็นไง แป๊มแป๊มตั้ง ice wall โอ้ยยังช่ำไอ้ไอ้ไอ้อย่ากระโดดทับหัวดิวะเดี๋ยวก็ยิงหำหลุดเลยเนี่ยแต่ต้องบอกก่อนนะครับลูกซองซองไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะลั่นช้านิดนึงนะครับผมเจอศัตรูแล้วหนึ่ง ไอ้ตัวนี้น่าจะโดนผมแน่ อุ้ย ไม่โดนแล้วผมน่าจะโดนมันก่อน
Blood.
มันโดนผมแน่ตัวเนี้ยเฮ้ย เข้าหัวไปดิ เป็นไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมทางบ้านโดนกูโดนกูโดนแล้ว เฮ้ยมันคบกันมันคบกันมันคบกันเดี๋ยวผมขอ ดาว เฮ้ยเอาอยู่ดีมันกระโดดเข้ามายิงเพื่อน help me hello hello มันช่วยอยู่เออมันต้องงี้ดิว่าเพื่อนเราไม่ได้ใส่หูฟังไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงผมไม่ได้ใส่หูฟัง น็อกหนึ่ง เอาดาวระเบิดตัวเองเหรอ นี่เป็นไงผมบอกแล้วผมเก็บสี่โชว์เกมเนี้ย เก็บสี่ บอกแล้วไม่ได้ราคาคุยบอกว่าเก็บสี่ก็คือเก็บสี่คุณผู้ชมทางบ้าน <laughs> เดี๋ยวต่อให้เขาหน่อยไหมต่อให้เขาจะหน่อยปะหรือไงวะต่อยเขาหน่อยดีเปล่าวะไม่ต่อดีกว่าเดี๋ยวปิดเกมเลยปิดเกมเลยปิดเกมเลยบอกเลยลูกซองไฟอ่ะมันอยู่ที่คนเล่นมากกว่าจริงมันไม่เกี่ยวหรอกไอเบตงเบต้าอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่คนเล่นมากกว่าดูจากตรงละจริงอยู่ที่เหลี่ยมอยู่ที่มุมอยู่ที่ขอบอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าไอไอคนที่ก๊อปปี้อะไรเงี้ยก็น่าจะสู้ต้นฉบับไม่ได้ดูจากตรงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต่อยเขาหน่อยไหมต่อยเขาจะหน่อยปะหรือไงวะต่อยเขาหน่อยดีเปล่าวะไม่ต่อดีกว่าเดี๋ยวปิดเกมเลยปิดเกมเลย มันมันมัน มันลอยผมมันลอยผมไม่ผมผมอ่อนให้มันวินหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยสามหนึ่งอะไรให้ให้ให้มันแบบดูแบบมีมีแบบไอ้มีสกอร์หน่อยไงฝั่งโน้นดูให้มันมีสกอร์หน่อยอ่อนจัด อ่อนแล้วมึงมามึงมาเล่นดูไหมครับ อ่ะมาเล่นโชว์กูเกมนึงมาอ่ะมึงมาเล่นโชว์เกมนึงมา อันนี้คือต้นฉบับนะครับไอ้นี่ก๊อปเขานะครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูการเล่นนะซอง
อ่ะ ได้ได้เลยเดี๋ยวกูจะดูนี่นี่คือปุ่มนี้ก็ก๊อปตามผมด้วยนะครับในสมัยก่อนก็คือก๊อปก๊อปทุกอย่างทุกอย่าง
<laughs> ผมพี่ห่างกันเป็นวาใครไปเล่นตามไหม
ครับผม นะคือคุณไอไอโบเขาเคยบอกผมอยู่ว่าทำไมเขาถึงแบบอยากแข่งเขาเห็นผมแบบแข่งไงเขาเห็นผมเป็นไอดอลมาก่อนนะเคยสารภาพกับผมแล้วเมื่อก่อนตอนมาอยู่ทีมอะ
ปุ่ม ปุ่มห่างเป็นวาใครไปตั้งตามก็บ้าแล้วเนี่ยรอก่อนเดี๋ยวผมเอาเลย
นะเมื่อก่อนเขาเคยสารภาพผมเขาบอกว่าเห็นผมเป็นไอดอลในการแข่งก็เลยอยาก
เออแล้วมันบักบ้านน่ะ เออผมเอาเลย
อ่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แดงเถือก
ไปไหนแล้ว
ไหนแล้วเขายิงกันตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอาดิ เฮ้ย แดงแจ๋
แจ๋เด็ ดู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 ตัวข้างบนบ้านเนี่ยให้ให้ไม่เดียวเลย
แดงแจ๋ เออเม็ดเดียวนะ
Double kill.
เม็ดเดียว โมแต่สเต็ปเยอะไงอ่ะโคโด เดี๋ยวเป็นว่าผมปิดวินเลยดีกว่ามันจะเสียเวลาเกินไปแล้วเดี๋ยวผมปิดวินเลยจบเลย อุ้ยผมไม่มีปืนไกล ดาว เหลือตัวเดียวคนดูอยู่ไหนวะ เรียบร้อยฮะ ไอ้เชยก๊อปปี้มันจะไปสู้ต้นฉบับได้ไงวะต้นฉบับนี้ก็ปัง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 ห้าเม็ดติด อันนี้คือย้อนยุคเลยย้อนย้อนสมัยก่อนเลยแต่อาจจะแบบดีกรีอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะไรเรื่องความพลิ้วอะไรเงี้ยนะ มาผมนะคุณครับสำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดอย่างนี้นะผมก็อย่าลืมกดเข้าไปรับนะผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับเฉพาะลูกค้า Android ใช้จ่ายผ่าน TrueMoney Wallet ที่เชื่อมต่อ Google Pay รับส่วนลดสองครั้งขั้นต่ำห้าสิบเอ็ดบาทได้ลดไปเลยนะผมนะห้าสิบบาทหนึ่งคนสามารถใช้ได้สองสิทธิ์รวมทั้งหมดได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทแต่ต้องไม่ลืมไปกดรับสิทธิ์โค้ดส่วนลดในแอป TrueMoney Wallet บนเว็บไซต์
อาลีเพย์
นะครับผมนะคุณอย่าลืมนะครับผมนะคุณอ่ะเอาเป็นว่านะครับผมนะวันนี้ก็เล่นเกมชิวๆแล้วก็มาบอกส่วนลดเอ่อได้เพชรนู่นได้เพชรนี่นะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะผมนะคุณครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะผมนะอย่าลืมนะครับเฉพาะลูกค้า Android เท่านั้นนะครับผมบ๊ายบายครับ